สะระแหน่สองกระถางนี้งามมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ปลูกไว้ใต้ต้นขนุนค่ะ สะระแหน่ชอบร่มรำไร งามมากเลย เดี๋ยววันนี้นะคะ จะเก็บไปกินแหนมกับแหนมเนืองสักหน่อย สะระแหน่กินกับแหนมเนือง กินกับลูกชิ้น กินกับลาบ กินกับสาคูไส้หมูนะคะ แหนมกับอาหารว่างนี่โหอร่อยมาก ปลูกสองกระถางนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูกระถางเล็กๆนะคะเนี่ย กระถางกว้าง ประมาณ5 นิ้วเองค่ะ ปลูกสองกระถางนะคะ เก็บกินได้ตลอดปีเลยนะคะเนี่ย ก็มันตัดแต่งพุ่มเขา ถ้าเป็นพุ่มขนาดนี้ ก็ ตัดไปกินแล้วให้สะระแหน่แตกยอดออกมาใหม่ เราก็เติมดินรดน้ำไป